อ่ะโอเค เข้าสู่คู่เปิดสนามของวันนี้นะครับ อยู่กันกับ ESL One Los Angeles สองพันยี่สิบ Online รอบแบ่งกลุ่มโซนยุโรป CIS นะครับ อยู่ในคู่ Nigma พบกับ บี แปด l i b e t นะ ของเดนดีนั่นเอง นี่คือแมตช์คุโรกิปะทะเดนดีนะครับ เป็น Best of three ตอนนี้ Nigma อยู่อันดับโลของ Group Stage นะครับ ในกลุ่ม A ส่วน บี แปด ก็อยู่ประมาณต่ำกว่ากลางตารางนิดนึงนะครับผมดูแล้วตอนนี้ Nigma เหลือแข่งอีก สาม คู่ รวมคู่นี้เป็น สี่ คู่ คู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ง่ายที่สุดของ Nigma ในความคิดผม เพราะว่าตอนนี้ทีมที่เหลือมันดูไม่ง่ายสำหรับ Nigma ซะเลย ถ้าไม่ยอมเล่น meta ปัจจุบันสักที ถ้าคิดจะเล่นไอ meta สองกะหล่ำก็น่าจะยาวนะฮะ ยุคนี้เป็นยุคของคนเล่นเกมโถมเท่านั้น มีให้โอกาสให้คน comeback นิดนึง แต่ไม่ทั้งหมด โอเค บี แปด ได้ first draft นะครับ แบน Batrider ที่ให้ วี ห้า เล่นบ่อยๆ Miracle Ember Tux จี เอช แล้วก็ Keeper of the Light นะครับ Support ยอดนิยมของโซนยุโรป First pick เป็น Shadow Demon นะครับ ส่วน Nigma แบนเป็น Death Prophet Lycan Nature's Prophet และ Chain แบน สี่ ตัวดันนะครับ ดูท่าทางแล้วเขาต้องการที่จะอะไร คุณเห็น pick ที่สอง Dragon Knight ใช่ไหมแปลว่าอะไร last pick เป็นของท่านผู้นั้นนะครับ เขาจะให้ท่านผู้นั้นเนี่ยลงมาจุติแล้วก็ตบ draft ของคุณจนพังพินาศ และเขาคนนั้นจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทางด้านของ Nigma เป็น ไอ โอ Dragon Knight นะครับ Nigma จะเล่นสไตล์จีนๆบ้างหรือเปล่า Dragon Knight Carry แต่คิดว่าคงไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ คือตั้งแต่ตอนสมัยมะตูมอยู่แล้ว Miracle กับมะตูมสลับตำแหน่งกันได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้ Miracle มาเล่นตัวจืดๆเนี่ยที่มันไม่มีอ่าลูกเล่นเท่าไหร่อ่ะส่วนมากแล้วมันมันก็ไม่มันก็ธรรมดามันไม่โดดเด่นอ่ะมันเหมือนกับให้คนไปทำงานผิดงานอ่ะแต่ส่วนตัวเนี่ยคือประมาณว่าไงอ่ะตอนนี้ ไอ โอ ไม่เข้า meta สุดๆ แล้วก็หลายๆทีมก็เริ่มที่จะประมาณว่ากูไม่แบน ไอ โอ มึงละ อยากเล่นก็เล่นไป ซึ่ง Nigma ก็ยังคงสไตล์เดิมคืออุ้ยเขาไม่เคารพ ไอ โอ แล้วว่ะนั้นต้องจัดให้มันเคารพซะหน่อยละ หยิบ ไอ โอ มา โอ้โห ลิน่าว่ะ เฮ้ย หรือว่า Nigma จะเล่นสไตล์จีนบ้างแล้ว เออ Nigma จะเล่น Dragon Knight Carry ไอ โอ Sub มันน่าแปลกตรงที่มีลีน่าโผล่มาใน pick ที่สี่ แล้วแบบ มันจะเล่น Dragon Knight offlane เหรอ มันก็ดูจะโลภๆเกินไปนะ
Sven stands ready.
บี แปด เป็น Sven pick สี่ ไอ Sven pick นี่ก็แปลกๆเหมือนกัน มันดูไม่ได้ตอบโจทย์กับอะไรสักอย่าง ยกเว้นว่า ไอ โอ และคู่หูมาคู่กัน ก็เลย stun แล้วก็ตี splash คู่กัน จากิเลอบรอน เพราะนี่เป็นตัวเด็ดเขา Timbersaw offlane Shadow Demon sup สี่ ก็มี combo หุบ Ice Path Shadow Demon วิ่งเข้า gank กลางก็ได้ เพราะว่า Timbersaw solo lane ช่วงหลังเวลสาม ตัวถนัด Excalibur ใช่ไหมเซเว่น เพียงแต่ว่าตัวถนัดที่ไม่ได้เข้ากับอะไรเลย แล้วตอนนี้เหลือ mid lane Nigma แบนเป็น Templar Assassin นะครับ ซึ่งมันเป็น feel ที่แบบว่า อ๋อ Templar counter Lina ตอนนี้มันมีฮีโร่ mid lane อยู่ใน draft สองตัวแบบปั่นๆอยู่ Dragon Knight กับ Lina แล้ว บี แปด ก็คิดเหมือนผมแหละว่า Dragon Knight น่าจะ carry Lina เลนกลาง ขาด offlane นะครับ แล้วมี Grimstroke ด้วย แล้วก็ Sven เป็นฮีโร่ timing บี เค บี นะ ก็เลยแบน Beastmaster ไป ปักหน้า mid lane เนี่ยตอนนี้คือ feel มันแบบ pick Mind Control อะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะหลอก draft อะไรหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น Dragon Knight safe lane carry จริงๆ แล้วเจอ Timbersaw นี่ไม่ดีนะ นั่นไงล่ะ ทีม Nigma เนี่ย เป็นทีมที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ last pick กับท่านผู้นั้นนะครับ last pick ไม่ใช่ของนาย เอ็ม ซี เพื่อนรัก last pick เนี่ยจะมีอยู่ สาม ประเภท ให้ carry ตบ draft ให้ mid lane ชนะ mid lane กับ off lane ชนะ carry ฝั่งตรงข้าม แต่ว่ากับ Nigma เนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น เขามองว่า Miracle เป็นคนที่ใช้ last pick คุ้มค่าที่สุด ฉะนั้นเขาจะให้ last pick กับ Miracle เป็นหลัก ยกเว้นแต่ว่าเกมนั้นจะเป็น วี ห้า carry ที่แท้จริง <laughs> โอ้ Dragon Knight off lane คือมันเล่น carry ไม่ได้อะเพราะว่า Timbersaw มันอยู่ใน draft pick สองอะมัน counter Dragon Knight เต็มๆ ถ้าทางจะชอบโมเดลนี้นะ เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาให้ วี ห้า เล่น Dragon Knight ใช่ไหม แล้ว วี ห้า Dragon Knight เนี่ยสภาพกลายเป็น Dragon Knight off lane เฉยเลย มี Blink กับ Force Staff ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไร จะเอาความถึกมาสู้นะ แบบ Spectre เจอ Timbersaw อย่างเงี้ยมันเป็นฮีโร่ agi ใช่ไหมมันก็ไม่ค่อยแบบรำคาญ Timbersaw ถ้าพวกฮีโร่ strength แล้วก็มี เอช พี Regen โอเค น่าจะแบบแลกกันฟาร์ม แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ Power Spike Hero อะ Power Spike Hero ของ Sven กับ Spectre ใครได้ของหลักสำคัญก่อน แต่ความสามารถ Flash Farm Sven เหนือกว่านะ ถ้าแบบตาม paper แบบไม่ไม่อิงฝีมือทีมอะผมจะชอบ บี แปด มากกว่า เพราะผมมองว่า Sven มันฟาร์ม flash farm ไวกว่า พอมันแตะของสำคัญมีโอกาสเล่นก่อน Mid lane เป็น feeling เดียวกัน แต่ว่าส่วนมากแล้วลีน่าเดี๋ยวนี้เขาเล่น play safe มันไม่ค่อยแบบว่า เฮ้ยฉันมีเลเวลแล้วไปทำเกมอะไรขนาดนั้นนะลีน่ามันจะแบบ
Wanna play with fire?
เออ ฟาร์มให้ได้Eul's Scepter แล้วค่อยไปเล่น
What a punk.
โอ้ Dragon Knight offlane ครับ เปิดมาเป็น Headrest แล้วก็เอา ไอ โอ ไปลิงก์กับ Spectre นะ แค่นี้คือจบแล้ว Spectre ยืนเลนสบายๆแล้ว เขาทำแบบนี้เหมือนเหมือนวันก่อนหน้าเลย วันก่อนหน้าที่เล่น ไอ โอ กับกับ ไอ โอ ไอตัว Oracle ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมที่แพ้หนักๆมา ก็แบบนี้ก็คือเอา ไอ โอ ไปลิงก์ให้ให้ carry ซึ่งแบบโอเคเลนมันผ่านสบาย แต่ว่าเลนอื่นก็ปกติ ไอ โอ ทีมอื่นเขาเล่น sup สี่แบบยืนข้าง offlane กันอะไรเงี้ยยกเว้นแต่ว่ายืนกับ carry ในกรณีแบบเล่น Gyro อะไรแบบนี้มันมี Nigma เนี่ยแหละที่แบบ เอ อาร์ ก็เล่น ไอ โอ ตลอดอะแบบทีมอื่นมันจะเป็น ไอ โอ Gyro อะไรเงี้ย อันนี้คือ เอ อาร์ ไอ โอ อะไรก็ได้ ไอ โอ Anti-Mage ก็มีนะ มาถึงก็เทเตอร์ตัดต้นไม้ก่อนนะครับ Mid lane ก็ set ward เรียบร้อย
I almost
Nigma อยู่ Radiant นะครับ ส่วน วี แปด อยู่ The Dire นะสำหรับเกมที่หนึ่ง Spectre ที่มี ไอ โอ นะ แล้วก็ซื้อ Headdress มาด้วยลิงก์เลือดให้ หกจุดเก้า แต่จริงๆแล้วมีเลือดที่ ไอ โอ มันส่งอีกมากกว่านั้นนะครับ ลีน่าก็ stat ปกติ Grimstroke กับเลนบน Dragon Knight นะเขาออกแบบออร่าซึ่งกันและกันช่วยกัน รีเลือดกับ regen mana วี แปด ก็ปักหน้าเหมือนเหมือนลีน่านั่นแหละ เดี๋ยวดูซิ damage ใครสูงกว่ากัน แต่เป็นลีน่า damage สูงกว่านะ skill เก็บ creep มีทั้งคู่ Sven carry เปิดเป็น Ring of Protection นะครับ Shadow Demon ก็ spam mana Ring of Basilius แล้วมันใช้เล่นคู่กับ Timbersaw ด้วย Timbersaw ก็ได้ได้ mana มา spam Timber Chain Whirling Death นาเรนก็ว่าไป top lane เป็น Jakiro ซื้อ Headdress มานะ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ ปกติแล้ว Dragon Knight อ่ะ ที่เราดูโซนจีนกันอ่ะ แต่ข้างล่างนี่จะตายแล้วครับเรียบร้อยฮะ อ๋อ พอเลเวลหนึ่ง Timbersaw ไปอัพ Whirling Death มานะ มันไม่มี regen อ่ะ แล้วผมพูดเลยว่าไอ้ Spectre ไอ โอ เนี่ย มันไม่แพ้ง่ายๆแน่นอน มัน regen แบบบ้าบอคอแตกมาก Spectre patch นี้ก็ regen เยอะอยู่แล้ว ยังจะมี ไอ โอ มาช่วย regen เลือดให้อีก เปิดตัวไม่สวยแล้วครับสำหรับ Timbersaw Timber เกมนี้ไงมันก็ต้องกำหมัดเอาเลเวลแล้วค่อยไปต่อยตอนหลังอะอย่างมากสุดในเลนก็น่าจะฆ่า ไอ โอ ได้เพราะเป็นฮีโร่ strength แต่ถ้าเป็น Spec นี่ยากหน่อย ส่วนเลนกลางก็เป็นลีน่าใช่ไหมลีน่าขึ้นชื่อเรื่องชนะเลนอยู่แล้ว ทั้งลีน่าทั้งปักหน้าเลยชอบเกม aggressive ทั้งคู่ ถ้าใครเล่นเกมเสียเปรียบคือไม่ชอบทั้งคู่เลย ถ้าเกมได้เปรียบปักหน้ามันก็ไปชวนทะเลาะเอาป้อมระเบิดบ้านเรื่อยๆ อันนี้ก็แบบมี space หน่อย ถ้าเป็นเกมตามก็คือหนักเลย Aether Lens ก็มาช้าด้วย ซึ่งสามเลเวลแรกเนี่ยเป็นช่วงอ่อนแอของ Timbersaw นะ Nigma ก็พยายามยัดเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติ skill อะไรก็ยัดยัดไปทำให้ Timbersaw เสีย Healing Salve อีกหนึ่งขวดแล้วนะในเลนล่างแข็งมาก ฉะนั้นมองว่า Nigma สบายครับเลนล่าง top lane นี่เป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้มีเขายังไม่ได้จับกล้องขึ้นไปดูเลยนะ อยากจะเห็นสภาพ top lane หน่อย เพราะว่าตามปกติแล้วอ่ะ ถ้าเราดูแข่งโซนจีนกันมาใช่ไหม Dragon Knight safe lane อ่ะ มันได้ขึ้นชื่อเรื่อง เอช พี Regen มาก ๆ เลย แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเล่นไปประมาณสักเลเวลห้าเนี่ย ไอ้ Dragon Knight เนี่ย มันจะมี Passive level สาม แล้วมันจะ regen เลือดเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องประมาณ สาม เท่า armor เยอะกว่า regen เลือดเยอะกว่า แล้วก็ชนะเลนแบบไม่ง่ายโง่คือตีแรกยังไง Dragon Knight ก็ชนะ แล้วก็ผมก็มองว่าถ้าเลนบนเนี่ย Dragon Knight มัน space เยอะเท่ากับ Sven เนี่ย พอประมาณเวลห้า Sven มันก็จะมีปัญหาแบบนั้นเหมือนกัน ก็คือ ดี เค ยืนตีทื่อๆโง่ๆแล้วก็ชนะเลนได้ มันเป็นตัวที่แบบชนะเลนแบบง่ายๆจริงๆอ่ะ นี่ครับ เจอพลัง regen เลือดแล้วก็เดินไล่ตีชาวบ้านชาวช่องในป้อมเขาแบบโคตรสบายนะ โกสติกซื้อ Orb of Venom มานี่อย่างมากสุดก็ได้แค่ จี เอส เนี่ยแหละ พยายามจะลอง spam Wailing Death ดู แต่ว่านี่ครับ จี เอส เขาย่นระยะออกไปแล้วกด Healing Salve นะ โกสติกก็ไปถึงตัว จี เอช ไม่ได้เจอ Miracle Zone ด้านหน้าไว้ ถึงแม้ว่ามันจะโจมตีไม่ค่อยเจ็บมากก็เถอะแต่มันก็น่ารำคาญอยู่ดี ส่วนใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไม Timbersaw ชนะตัว Strength นี่แปลว่าไม่ได้อ่าน skill Timbersaw ในเกมเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ได้เล่นอยู่ก็เพราะว่ามันตัด Strength ได้ครับ ตัดพวกสถานะหลักอะฮีโร่ Strength ก็คือตัด Strength ฮีโร่ Int ก็ตัด Int ฮีโร่ AGI ก็ตัด AGI Strength คือ เอช พี ฉะนั้น Strength หายก็เท่ากับ max เลือดหาย มันเลยหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แต่จริงๆแล้วมันเป็นฮีโร่ชนะเลนชาวบ้านชาวช่องอยู่แล้วล่ะ Timbersaw เนี่ย มันเลยหนักมากๆ เวลาแบบเลนเจอ Timbersaw แล้วเลนไม่แข็งพอ แต่ว่าสเปคบวก ไอ โอ มันแข็งพออะ มันกลายเป็นว่า Timbersaw ตัวนี้น่าจะจบเลนแบบจืดๆ ธรรมดาธรรมดา มีเลเวล มีเงิน แต่ว่าชนะเลนเขาไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันไม่ดี เพราะว่า quest Timbersaw มันเป็น quest ประมาณว่า เฮ้ย เราต้องชนะเลนเขา เราต้องทำ space ให้กับทีม แต่ถ้าเราธรรมดา มันก็ไม่ดีถูกต้องไหม คือตอนนี้นับ ไม่นับเซเว่นนะ ในบรรดา core ของ บี แปด อะคือปักหน้ากับ Timbersaw ควรจะ aggressive ได้ ควรจะทำ space ควรจะเล่นเกมบุกได้ เพราะไม่งั้นเซเว่นก็จะไม่สบาย และก็ไม่มีคนทำ space ให้ เซเว่นมันทำอะไรไม่ได้ช่วงต้นมันต้องใช้เวลาฟาร์ม boost ขึ้นมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยกว่าจะเล่นได้ ก็ลองคิดภาพว่าปักหน้ากับ Timbersaw ไม่ประสบความสำเร็จครับผม และเซเว่นก็จะเจอ Nigma สี่คนวิ่งทำเกมใส่ ถึงไม่ตายก็ไม่ได้ฟาร์ม แล้วก็ต้องระวังด้วยแบบไป stack อะไรเงี้ยแบบ Nigma เจอจะมาขโมย stack หรือเปล่าเนี่ยเริ่ม stack แล้ว stack ให้เซเว่น เซเว่นมันเปิดกอสเตนเคลียร์ stack ได้ โอ้ โอ้เกือบแล้ว วี ห้า วางของอยู่พอดีกำลังจะลงมาเลนล่างครับผมต้องรีบ ที พี กลับเลนกลางเลยนะ คือมันจะหามากเมื่อกี้ถ้าแบบวางของแล้วโดนหุบแล้วโดนตัด stat สองชิ้นออกไปอ่ะ คือเหงาแน่นอน วี ห้า กำลังจะวิ่งลงล่างครับสอง support เขากำลัง smoke วิ่งมาตบกลางพอดีเหมือนกัน คิงอาเข้ามาปัก observe หลังป้อมเลยนะ แล้ว วี ห้า คือเขาเสียเลือดไปเยอะมากถึงเขาจะ ที พี กลับเข้าหน้าป้อมได้เขาก็ต้องเอา courier มาส่ง Healing Salve กับ ตัวคาเลตี้นะครับ ตอนนี้เวลหกละปักหน้ามี combo ฆ่าแล้วเช่นเดียวกับลีน่านะครับ แล้ว support ทั้งหมดเทมาที่กลาง เพราะว่าปักหน้าเขาจะมาดันบ้านนะหุบเซตก่อนและไอผาด combo เคลือบบาสดูดเลือด แต่ว่าลีน่าหันไป stun สวนก่อนแล้วตอนนี้ จี เอส กับคุโรกี้มาช่วยด้วยครับลากูน่าสวนนั่นคิงอาร์ไป เลอบรอนล่ะ มี stun แล้วนะ วี ห้า stun ดักล่าเลอบรอนครับเลอบรอนรู้ตัวว่าจะโดนเลยโยกหลบก่อนแต่ passive วี ห้า นั้นยิงไวครับผมยิงบึมบับบึมบับบึมบับแล้วเป็น double kill ฮะ คือเวลาคุณเจอทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะที่เขาสามารถเอา tower กลางได้เราก็ต้องระวังตัวใช่ไหมอย่างเคสเนี่ยคือมันเป็นปักหน้า หก มาพร้อมกับรถถัง ห้า นาที นิกมาเขาก็แบบ สั่งกันตั้งแต่ต้นเกมแล้วล่ะมั้งว่าถ้ามันเริ่มเดินดันป้อมเมื่อไหร่คือทุกคนต้องมา defend นะครับแล้วตอนนี้กลายเป็นเดนดิโดนรวบตัวอ้อมหน้าอ้อมหลังครับผมผีแปะหน้าอิงส์เวลสตันซาตันต่อเนื่องแล้วเวฟปิด kill ไปครับสามศพที่ตรงกลางครับเป็น วี ห้า ได้หมดเลย killing spree แล้วผมพูดเลยว่านิกมาเป็นทีมที่ชอบดันเลนกลางอยู่แล้วทำไมจะไม่รู้วิธีรับมือนะฮะก็กลายเป็นสี่ศพที่กลางครับ dominating ครับ
Wanna play with fire?
สภาพทิมเบอร์ซอดูไม่โอเคสภาพทางด้านของปักหน้าดูไม่โอเคนะเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไง สองตัวที่แบบว่าจะต้องทำ space นะ อ่ะ Mind Control โอ้โห Mind Control ชนะเลนด้วยด้วยความชนะเลนแบบบ้านๆจริงๆ นี่คือเหมือน Dragon Knight โซนจีนเลยครับเหลืออีกหนึ่งคลิก Excalibur ตายปิด kill ไปด้วยพิษครับผมตรงนี้ ชนะสามเลนครับเจ็ดนาที สามพัน ครับ เนี่ยสุดท้ายแล้วเหมือนเหมือนเหมือนโซนจีนเลย Dragon Knight ชนะเลนทุกคน เพราะว่า regen เลือดมากกว่าชาวบ้านชาวช่อง นี่ Mind Control up พ่นไฟสามด้วยนะแค่ regen level หนึ่งเอง แต่ดูดู score creep แล้วก็ดู net worth คือเซเว่นเป็นตัวเด็ด Excalibur เข้าใจได้แต่มันไม่ใช่ meta อ่ะ คนมา defend ข้างบนครับ เป็นเลอบรอนก็โดนจัดการอีกนะ Mind Control ใช้ร่างมังกรคุ้มเลย ได้ kill สอง kill ครับที่ top lane แล้ว วี ห้า เกมสบาย มี boost มีทางด้าน ไอ โอ ลิงก์ mana ให้ก็คือสามารถเดินเกมได้แบบไม่จบไม่สิ้น ลิง move speed มาแล้วแต่ตรงนี้โกสติ๊กเขาเห็นนะครับ มันมีวอร์ดอยู่ มันมีวอร์ดจากตรงกลางแม่น้ำนะเขาเลยรู้ว่า วี ห้า กับ ตัว จี เอช ลงมาตบเขาเลยรีบ ที พี หนี ตรงนี้ครับเดนดิใช้ space รีบดัน tower กลางนะเลบรอน up มาเป็น Liquid Fire skill แล้วหนึ่งไอบาทไม่โดนเป็น skill ที่ใช้งานโคตรยากนะ มี delay เอมังกรก็เอื้องเหลือเกิน กว่าจะแบบผงกหัว slow stun ได้ แล้ว Mind Control space เยอะมากครับ ดุด carry หนึ่งคนครับ ยืนเคาะ tower ข้างบน แปด นาที creep ห้าสิบสี่ ตัว ชิวชิวและคราวนี้คุณจะเจอมังกรเปิดดันบ้านทุกๆรอบที่ ulti มา แล้ว วี ห้า ก็ไม่ต้องนั่งฟาร์มเหงาๆ มี จี เอช มาเลี้ยงเต็มที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนออกมาทำเกม สี่ คนทำเกม เพื่อให้ Spectre ฟาร์มมันเอง Spectre เกมนี้จะรีบเล่นนะ Miracle นี่คือไม่ซื้อ Necronomicon นะครับ จะซื้อ Necro คือฟาร์ม แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาจะรีบเล่นเลย เขาจะรีบซื้อ Manta มา เพราะถ้าเราซื้อ Manta ก่อน แน่นอนเราได้ timing Power Spike item ก่อนอยู่แล้วล่ะ ดีกว่าซื้อ Necronomicon ท่าน Miracle ได้มองเห็นแล้วว่าเกมเนี้ยมันสามารถจบไวได้ มันไม่จำเป็นต้องเล่น late game นะครับ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อ Necronomicon ฟาร์ม เอาผีแปะหน้าไว้และอิงสเวลกับครีปครับผมซาตานโอทิมเบอร์เชนหลบไปได้ก่อนมาคอนโทรลลงมาช่วยด้านล่างฮะมีร่างมังกรอีกแล้วเหรอ โอ้ my god จี เอช กับ วี ห้า relocate ลงมาครับ ลากูน่าปิดคิวไปครับ เก้าศูนย์ ครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเห็นทีมคุณปู่เขาเล่นสไตล์จีนๆเหมือนกันนะ แบบ Dragon Knight Carry อะไรเงี้ยผมว่าควรจะไปเล่นแบบนั้นมากกว่าที่จะเล่นอ่า Sven out meta นะ feeling ปักหน้ามันก็ไม่ได้เคาน์เตอร์อะไรเป็นพิเศษด้วยอ้าวหูเซตครับ Ice Path combo เคลือบ blast เรียบร้อยครับ พูดถึงว่าจากิกับ Shadow Demon เนี่ยนะทำให้ผมนึกถึงสมัย ที ไอ สาม เลย เออยุคประมาณทัก ที ไอ สาม อะที่แบบ support เล่น combo แก๊งกันอะยุควันวันสุดๆสิบนาทีผ่านครับตอนนี้เกมนำไป ห้าพัน โกแล้วนะ เรียกได้ว่าหายนะสำหรับเลนเฟสและเซเว่นจบเลนที่เงิน สามพันหกร้อย นะ ถ้า stack Ancient พังเนี่ย คือ bye bye เซเว่นไม่รู้จะ comeback ยังไง แล้วผมว่าต่อให้เซเว่นมีเงินเท่ากับตัว core Nigma เซเว่นก็สู้ไม่ได้ครับ สามต่อหนึ่ง ฟาร์มฟาร์มอยู่ในป่าเจอ stun แบบงงๆ Excalibur stun สวน ไอ โอ จี เอช มา body block ครับผม ไม่ใช่ stun ใส่ ไอ โอ ดิ ใส่ วี ห้า นะ อุ้ย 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 เกือบตาย ลากูน่าแล้วแล้ว warp ได้ด้วย สายฟ้าตามไปถึงบ้านด้วยนะ แต่เซเว่นไม่ตายนะครับ Timbersaw ลงมาดัน tower นะ ได้ tower เลนล่างมานะครับ timing รถถังนะ แล้วเขาก็ส่ง offlane มาเคลียร์ dead lane นะ เป็น Mind Control ให้ Spectre ไปฟาร์มด้านบนสถานที่ที่ไม่มีทีน ที่ไหนก็ตามที่ไม่มีสหบาทาที่นั่น carry ก็ไปฟาร์มซะ ซึ่งเซเว่นตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วว่าป่าตัวเองไม่ปลอดภัยนะครับ ย้ายมาฟาร์มฟาร์มป่าขวาละ ป่าซ้ายตอนนี้มีวอร์ดของ Nigma ไปปักแล้วนะ รวมถึง outpost ด้วยนะครับ ฉะนั้นป่าขวาไอ้ป่าซ้ายก็คือโดนยึดครองมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นเกมนำแบบนี้แล้วอะไรก็ตามที่อยู่ในสายตา ไอ โอ อ่ะเขาจะ relocate ลงไปลงทันคุณนะฮะ ใช่แล้ว ไอ โอ มีวอร์ดสแกนยังไงล่ะ มันสามารถรู้ได้ว่าใครกำลังแอบทำอะไรผิดๆอยู่ อ่ะตรงนี้ก็มี stack เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารีบเคลียร์นะ เดี๋ยวมาดูเซเว่นจะขึ้นอะไรชิ้นหลัก ก็ตามปกตินะ Power Trade Madness แต่ว่าจะเล่น Armlet ด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่สไตล์แบบสูตรซูเมลฟาร์มนะ ที่มันจะขึ้นคีย์เล็กอะไรเงี้ยอันนี้เอา Armlet เลย Armlet มันจะดีอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันจะให้เลือด ให้ damage ไม่ได้แบบไป damage สุด แต่ว่าคนเล่น Armlet มันต้อง Armlet toggle เก่งๆไงไอ้ผ่าดักสวยครับตอนนี้ วี ห้า มาลึกนะ แต่ว่าไม่ไม่เป็นไร มีเพื่อนเพื่อนช่วยอยู่ มาเซตโซบายให้แล้ว แต่ว่า วี ห้า เกือบตายครับ ต้องพา relocate ไปก่อนเลยไม่ได้ double Laguna นะ จัดการทางด้านเลอบรอนไปได้แล้ว ผีแปะหน้าคิงอาร์ไปครับ ปาดผู้กันฟาบเข้าไปเต็มข้อได้มาสอง support ครับโกสติกลงมาช่วยตรงกลางด้วย แต่ว่าเซเว่นยังไม่พร้อมนะ นี่คือสเปกเตอร์มาเดินเกมแล้วด้วยครับเซเว่นบอกว่ารอก่อนยังไม่ได้ Armlet ครับยังทำเกมไม่ได้ ส่วนสเปกเตอร์มิราเคิลมียาฉะละ ไมคอนโทรลมี blink blink เข้าไป Dragon Tail อิงส์เวลแล้วก็ stun จาก วี ห้า วี ห้า อยู่บน high ground ครับผม ตบทางด้านเดนดีไป ตอนนี้ตบเป็นลูกเลย ตบไปต่อที่โกสติกด้วย อูเซปเตอร์มีแล้วด้วยนะ อูเซปเตอร์เซต stun และก็เวฟเวทลากูน่าปิด kill ครับ mega kill ชิวๆไมคอนโทรลมีอิงส์เวล blink ไป stun อิงส์เวล stun ต่อ โอ้โห stun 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 แบบยาวๆครับ สิบสี่ หนึ่ง สิบสาม นาที สี่สิบ ครับ <laughs> เกมนี้แสดงความเห็นเอ้ยแสดงความต่างมาก ๆ เลยนะ ของแบบทีมเวิร์กนะ และ tier ทีม อันนี้เป็นจุดอ่อนของทีมคุณปู่มากเลย ทีมคุณปู่เนี่ยเป็นทีมที่ชอบไล่หัวช่วงหลังจบเลนนะ ปกติเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นเรื่องชนะเลน แต่เกมนี้มันไม่ชนะเลนไง และข้อเสียของทีมเขาคือการสั่งการไม่ค่อยดี แล้วก็ไปไล่หัวช่วงทำเกม แต่เกมนี้คือเลนเจ๊ง แล้วช่วงนี้ก็คือแบบเป็นช่วงช่องโหว่อยู่แล้วด้วย ก็เลยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย สิบสี่ นาที หกพัน โกถาม เอ ไอ ดีกว่า แต่ผมคิดว่าไม่ comeback แล้วเกมเนี้ย เออ เก้าสิบห้า ห้าเซเว่นฟาร์มให้ได้เงินเท่ามิราเคิลมาแบกเกม ไม่มี บี เค บี ก็ไม่ได้ตีหรอกครับเกมนี้ โดน stun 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 แล้วตรงกลางโดนดันนะ เลย ที พี มาลุมตบโซบายไปแล้ว double Laguna Blade double Dragon Tail ได้นะ อิงสเวลคู่กันป้ามสอตันสองคน แล้วก็รอให้ วี ห้า wave ปิด kill ไปครับ combo สวยงามๆนะ Excalibur เปิด Ghost เปิด Madness ครับผม แต่ทำอะไรได้ใน fight ไม่ได้เลยนะครับ ทางด้านของ My Control Blink มาเปิด map ดูว่าเผื่อเซเว่นยังอยู่ตอนนี้ทุกคนตายหมดเลยครับ ยกเว้น Excalibur เซเว่น Nigma ได้สั่งสอนให้ บี แปด รู้ว่าเลิกเล่นอะไรที่มันไม่ใช่ meta สักที คือว่า ไอ โอ เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ใช่ meta นะ แต่ไอเซอร์เวนนี่หนักกว่าอีก คือแบบ ไอ โอ มันเล่นมาแล้วเล่นคู่กับอะไรสักอย่างมันโอเคไง แต่เซอร์เวนเนี่ยเล่น forward ไม่ได้ combo กับสักอย่างเลย คือหลายๆคนอาจจะติดภาพว่า ไอ โอ มันดีกับพวกตัวตีใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว ไอ โอ เล่นกับสายเวทก็ได้นะ ตั้งแต่แบบ ไอ โอ มันแอมรีมานาให้อะครับ ไอเทเตอร์ พวกตัวเวทมันก็ชอบเหมือนกันแบบเคสที่ Nigma ก็ชอบเล่นเลอแช็กกับ ไอ โอ อะ โอ้มาอีกแล้ว combo บิงซาตานอิงซาเวลครับผมสเปกเตอร์ฮอนมีทางด้านหุบช่วยกับไอผาดช่วยนะ ลงออกมาปุ๊บ เดนดีตายทันทีมิราเคิลไปต่อที่เลอบรอนครับ ส่วนโกสติกก็โดน stun ขัดจากทางด้านของ วี ห้า จะขึ้นบ้านได้หรือเปล่า โดน stun โดนผีแปะหน้า แล้วก็ stun ที่ สอง แล้วก็ จี จี well play ตั้งแต่ สิบหก นาทีครับผม เกมนี้แพ้ทุกเลนดราก้อนไนท์ offlane ชนะเลนอีกต่างหากนะครับ
Burns, doesn't it?
นำทีมเดินทำเกมดันป้อมรัวๆ คือตอนแรกอะเลนกลางพอๆกันถูกต้องไหมเป็นลีน่าที่เงินนำเล็กน้อย แต่พอตรงกลางอะมาตายแจกรัวๆ ที่พลาดตรงนั้นอะไอช็อตดันบ้านรถถังคันแรกอะครับ มันกลายเป็น วี ห้า ได้ไป สี่ห้า kill ต่อเนื่องแบบสบายๆ เนี่ยผมให้ดูกราฟการเงินก่อน ห้า นาทีเลย ประมาณช่วงนี้ เออเนี่ยเงินมันไม่ห่างกันมากเว้ย คือ ลีน่ามันเก่งเลนกว่าปักหน้า โอเค อันนี้เราเข้าใจได้ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยตรงกลางใช่ไหม บี แปด มาดันบ้านแบบแบบ simple มากเลยเว้ย มึงเล่นปักหน้า เลยต้องดันป้อมตรงกลาง หรือดันป้อมอะไรก็ได้ที่มันง่ายสุด ซึ่งเขาเลือกเป็นตรงกลางเพราะปักหน้ามันอยู่ได้ไม่ต้องเดินลงไปเลนล่าง คราวนี้เกิดอะไรขึ้น โดนซ้อนแล้วก็ตาย ตาย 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 แล้วลีน่าก็เงินดีดไป แบบเนี้ย แล้วเลนข้างบนก็ทำอะไร Mind Control ไม่ได้ regen เลือดเยอะเกินไป Mind Control ชนะเซเวนแพ้แบบบ้านๆ ส่วนเลนล่างก็คือทิมเบอร์ซอทำได้แค่ยืน สเปกเตอร์ฟาร์มสบาย แพ้ทุกเลน คราวนี้ ไอ โอ ก็พา วี ห้า เล่นเลย วี ห้า ไม่ต้องฟาร์มแล้ว รีเลือด รี mana วิ่งทำเกมรัวๆ ดราก้อนไนท์ก็เปิด ulti ดันบ้าน ดันบ้านฆ่าคนสบาย สังเกตว่าอย่างที่บอกไป เกมเนี้ย Miracle เขาไม่เลือก Necronomicon ถูกต้องไหม เขาอ่ะได้เห็นแล้วนะครับ เขาเห็นแล้วว่าเกมเนี้ย <laughs> แม่งจบแล้ว ดังนั้นไม่ต้องซื้อ Necro ฟาร์ม รีบซื้อแมนต้ามาแล้วจบเกมดีกว่า ประมาณนั้น ก็จบเกมไปครับสำหรับเกมแรกอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเกมที่สอง บี แปด จะแบบมีอะไรนำเสนอมากกว่านี้ไหม หรือจะจบ สองศูนย์ แบบจืดๆ